สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV ประจำวันอาทิตย์ที่ 26 กรกฎาคม 2558 ค่ะ เริ่มกันที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้ จังหวัดจันทบุรีได้จัดการซ้อมเสมือนจริงในกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ปั่นเพื่อแม่ Bike for Mom 2015 ค่ะ ช่วงบ่ายวันนี้ที่บริเวณลานหน้าศาลากลางจังหวัดจันทบุรี ได้จัดให้มีการซ้อมเสมือนจริง กิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ปั่นเพื่อแม่ Bike for Mom 2015 โดยมีนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำหัวหน้าส่วนราชการพ่อค้าประชาชนเริ่มซ้อมปั่นจักรยานเพื่อแม่ในวันนี้ ทั้งนี้เพื่อให้เป็นไปด้วยความราบรื่นสมพระเกียรติ โดยจังหวัดจันทบุรีกำหนดเส้นทางจักรยาน 2 เส้นทาง คือระยะทาง 5 กิโลเมตร จุดเริ่มต้นจากศาลากลางจังหวัดจันทบุรี ไปทางเทศบาลเมืองจันทบุรี เลี้ยวซ้ายไปหอนาฬิกา เลียบขอบอ่างทุ่งนาเชยถึงสนามสามเหลี่ยม เลี้ยวขวาไปตามถนนเลียบเนิน ผ่านหน้าโรงพยาบาลพระปกเกล้าวนรอบทุ่งนาเชย 2 รอบ กลับจุดเริ่มต้นศาลากลางจังหวัดจันทบุรีส่วนเส้นทางที่ 2 ระยะทาง 30 กิโลเมตร เริ่มต้นจากศาลากลางจังหวัดไปถึงสี่แยกพญาตรังเลี้ยวซ้าย ผ่านห้างโลตัส ถึงสี่แยกคลองน้ำใส เลี้ยวซ้ายไปถนนตากสิน ถึงสี่แยกโรงไฟฟ้า เลี้ยวขวาไปถนนท่าแฉลบ ไปจนถึงท่าเรือท่าแฉลบ แล้วกลับรถกลับสู่เส้นทางสายท่าแฉลบ ถึงสี่แยกอีสเทิร์น เลี้ยวซ้ายผ่านหน้าโรงพยาบาลพระปกเกล้า กลับสู่จุดเริ่มต้นศาลากลางจังหวัดจันทบุรี ส่วนพิธีมอบเสื้อและเข็มกลัดพระราชทานจะมีพิธีในวันที่ 12 สิงหาคม หลังจากเสร็จพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา และในวันจริงวันอาทิตย์ที่ 16 สิงหาคม 2558 ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจำเป็นต้องปิดเส้นทางการจราจรในบางจุด แต่จะให้กระทบกับผู้ใช้รถใช้ถนนให้น้อยที่สุด จึงขอเชิญชวนประชาชนชาวจันทบุรีร่วมบันทึกประวัติศาสตร์ร่วมกิจกรรมปั่นเพื่อแม่ที่จะมีชาวไทยทั่วประเทศร่วมแสดงพลังความจงรักภักดีอย่างล้นหลามค่ะ